ค่ะขอเจริญธรรมอาเปิ้มนะคะในงานปลุกเสกพระแท้ๆครั้งที่ 46 ครั้งนี้นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 5 ของงานแล้วนะคะซึ่งตรงกับวันอังคารที่ 9 เมษายนนะคะอาเปิ้มในฐานะ บรรพชนเลยก็ว่าได้นะคะซึ่ง ทำให้พวกเราคนรุ่นหลังๆเนี่ยได้ มาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายยิ่งขึ้น นะคะในนามของผู้ที่บุกเบิกและบรรพชนที่ติดตามพ่อครูมาตั้งแต่ต้น ในช่วงที่พ่อครูจะเปลี่ยนร่าง อาเปิ้มจะทำอะไรรอร่างใหม่ของพ่อครูคะ
ความตั้งใจอย่างแน่วแน่เนาะ
ค่ะ
อยากจะสร้างสารโภคีให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อจะรอรับ
ค่ะ
หลวงปู่กลับมาค่ะ แล้วก็จะ สร้างความรัก ภาษาอาจจะดูไม่สวยนะคะ คือจะสร้างความรักในหมู่กลุ่ม ให้มากขึ้นให้มีความสามัคคีมากขึ้น
ค่ะ
นะคะจะทำให้ สารโภคีดำเนินไปอย่างดีเพราะระบบนี้เป็นระบบที่ เกิดใหม่ ต้องประคับประคอง แล้วก็จะทำอย่างเต็มที่สุดฝีมือสุดกำลังมีความตั้งใจอย่างจริงจังเลยค่ะในเรื่องนี้
ค่ะเป็นถ้าระบบสาธารณโภคีถ้าหากว่าอาเปิ้มจะปักหลักสาธารณโภคีเป็นหลักสาธารณโภคีนี่เป็นตัวอย่างของโลกเลยนะคะทำไหวเหรอคะ
คือเราย้อนกลับไปในวันเริ่มต้น หลวงปู่หลวงพ่อท่านพาเราทำนี่มันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ แต่วันนี้เราพัฒนามามัน50 กว่าปีได้ขนาดนี้เนี่ยเราคิดว่าทำได้แล้วก็มั่นใจ
ต่อได้
เพราะได้เอาชีวิตมาทดลองแล้ว47 ปีค่ะ
โอ้
ก็เลยมั่นใจว่า ตั้งแต่ทำตามหลวง พ่อครูมาเนี่ยไม่มีอะไรถอยหลังค่ะมีแต่อะไรก้าวหน้านะคะฉะนั้นเราจึงมั่นใจอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ ท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอกลูกหลานยังไงไหมคะ
ถ้าอยากจะบอกลูกหลานอยากให้เอาเหตุการณ์นี้นะคะที่เกิดขึ้นเนี่ย เรามาสามัคคีกันไม่อยากให้ยึดทิฏฐิมานะของแต่ละคนนะคะอะไรที่ทำให้สังคมเราก้าวหน้าไปด้วยดีเราควรมาหันหน้ามาคุยกันนะคะ
ค่ะเพื่อรอหลวงปู่
เพื่อรอหลวงปู่
นะคะ ใน10 ปีนี้ก็เป็นหนุ่มน้อยกลับมาแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ สู้ โอเค
โอ้ยรอดรอดรอด
รอดรอดรอดขอบคุณค่ะ